สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการพบนักลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางบริษัทเอราวัณกรุ๊ปจำกัดนะครับที่มาให้ข้อมูลกับนักลงทุนของเรานะครับ ซึ่งทางคุณกมลวรรณ President ของบริษัทก็ให้เกียรติมาร่วมรายการด้วยตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะเรียนถามคุณกมลวรรณว่า
ค่ะ
บริษัทเอราวัณเนี่ยครับมีโรงแรมอะไรบ้างเพราะเห็นมีครบทุก segment เลย
ค่ะก็เอราวัณก็เป็นบริษัทลงทุนนะคะเราเป็นบริษัท
ครับ
ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ประเภทโรงแรมนะคะแล้วก็จริงๆธุรกิจเอราวัณเนี่ยเข้าใจง่ายมากทำอยู่อย่างเดียวเลยนะคะก็คือลงทุนโรงแรมเราก็เริ่มจาก2โรงแรมเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะ
อืมครับ อืม ครับ อืม
โรงแรมแรกของเราก็คือ Grand Hyatt เอราวัณวันนี้ก็ 25ปี
อืม อืม
โรงแรมที่2ก็คือ JW Marriott ที่กรุงเทพเหมือนกันนะคะก็20ปีหลังจากนั้นเนี่ยก็10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็บุกในเรื่องของการขยายงานนะคะเป้าของเราก็คือเราก็ต้องการจะเป็นผู้นำนะคะเพราะฉะนั้นจากเริ่มจาก2โรงแรมวันนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด
อืม อืม
สิ้นปีนี้จะมี50โรงแรมซึ่ง 50โรงแรมเนี่ยจะเป็น48โรงแรมในประเทศแล้วอีก2โรงแรมอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะ
อืม ครับ อืมครับ
ถามว่าทำไมถึงมีแผนการขยายงานที่ต้องบอกว่าก็ขยายงานมาโดยตลอดนะคะก็ในฐานะที่เป็นบริษัทลงทุนเนี่ยค่ะเราจะวางแผนทุกๆ5ปีนะคะ
อืมเร็วอืม อืม
ตอนนี้เราอยู่ในแผนฉบับที่3 นะคะซึ่งก็เป็นปี
ครับ
2016 ถึงปี 2020 นะคะตอนนี้ก็เข้ามาปีที่ 2 ของแผนแล้ว
ครับ ที่อืม ครับ
สิ่งที่เรามองเนี่ยค่ะกลยุทธ์ของเอราวัณเนี่ยจริงๆเข้าใจง่ายมากเลย
ครับ
เราก็คือดู High Growth Market กับ High Growth Segment นะคะ
อืม ครับ
ซึ่ง High Growth Market ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มองว่าประเทศไทยอันดับหนึ่งแน่นอนนะคะ
อืมครับ
คือประเทศไทยเนี่ยค่ะนอกเหนือจากที่จะเป็นศูนย์รวมของอาเซียนจริงๆประเทศไทยเป็น เป้าหมายการเดินทางของโลกนะคะถ้าดูจำนวนคนที่เดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
จริงๆเป็นอันดับ10ของโลก
อืม
รายได้ที่มาจากการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยติดอันดับน่าจะ top 5 แล้วนะคะเคยเป็น top 6 นะคะแต่ตอนนี้น่าจะ
อืม ครับ อืม
top 5 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจในเรื่องของ การท่องเที่ยวของประเทศเรามากนะคะ
ท่องเที่ยวอืม ครับ
เริ่มแรกเนี่ยเราเริ่มที่เมืองไทยแต่วันนี้เราออกไปต่างประเทศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูเอราวัณเนี่ยค่ะเราเป็นบริษัทจดทะเบียนรายเดียวที่อันที่1ครอบคลุมทุก
ครับ
segment
อืม
นะคะอันที่2มีจำนวนห้องพักคือเป็นเจ้าของโรงแรมอะค่ะที่มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อืม ครับ อืม อืมครับ
กลุ่มโรงแรมที่เรามีอะค่ะถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่5ดาว
อืมครับ
4ดาว3ดาวมาจนถึง2ดาวนะคะซึ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะหลากหลายนะคะ
ครับ อืม
ลูกค้าเนี่ยจะมีทั้งกลุ่มเดินทางมาทำธุรกิจเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ ทำธุระนะคะแล้วก็จริงๆกลุ่มลูกค้าที่มีการเติบโต มาโดยตลอดของเราเนี่ยจริงๆกลุ่มลูกค้าชาวไทย
อ้อ
นะคะเนื่องจากว่าการที่เราขยายงานลงไปใน
อืม
segment ต่างๆเนี่ยค่ะทำให้เราสามารถรองรับคนไทยได้มากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะตัว Hop In ที่เราเพิ่งเปิดตัวไป 3 ปีนะคะอันนี้ก็คือจริงๆสำหรับคนไทยที่เดินทางเป็นประจำทั่วประเทศค่ะ
อืมครับ อืม อืมครับสำหรับแบรนด์ต่างๆของทางเอราวัณนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบมีแบรนด์อะไรบ้างครับเผื่อในกรณีที่นักลงทุนเดินทางไปพักเนี่ยจะได้รู้ว่าโรงแรมเนี้ยเป็นของเอราวัณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในกลุ่มของเอราวัณนะคะถ้าดู business model นะคะก็
ครับ
แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราจ้างบริหาร
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ต่างชาติทั้งหมดเลยซึ่งเป็นแบรนด์ระดับชั้นนำของโลกนะคะคนที่
อืม อืมครับ
เรา partner ด้วยอย่างเช่น Grand Hyatt นะคะซึ่งเรามีอยู่ที่กรุงเทพ
อืม ครับ
JW Marriott นะคะที่กรุงเทพ
ครับ
Courtyard ก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มของHoliday
อืม
Inn นะคะ Holiday Inn จริงๆก็คือกลุ่ม IHG อันนี้เรามีอยู่ที่พัทยานะคะก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่
อืมครับ
500 กว่าห้องนะคะแล้วก็ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นจริงๆเดิมเนี่ยเป็น Starwood แต่ตอนนี้จริงๆก็เป็น Marriott นะคะก็เราก็จะมี
อืม
ตัวนาคา Luxury Collection ที่ภูเก็ตด้วยนะคะส่วนของ
อืม
Marriott อีกอันนึงที่เรามีก็คือ Renaissance ที่สมุยนะคะคือกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เราจ้างบริหารนะคะก็คือใช้แบรนด์เขาแล้วก็เขาก็บริหารรายวันการใช้แบรนด์ก็คือเป็นช่องทางการขายนะคะแล้วก็เขาก็บริหารรายวันให้กับเรา
อืม ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เราใช้แฟรนไชส์นะคะแฟรนไชส์ก็จะเป็นกลุ่มของแบรนด์
อืม
Novotel Mercure Ibis ในกลุ่มของเรานะคะกลุ่มนี้เนี่ยเราใช้แบรนด์เขาเพื่อเป็นช่องทางการขายแต่เราบริหารเองนะคะเราบริหารจัดการเอง
อืมอืม ครับ
รายวันเนี่ยค่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของ Hop In
อืม
ก็คือว่าใช้แบรนด์ตัวเองนะคะบริหารเองขายเองช่องทางการขายก็เป็นของเราเอง
ครับ อืมครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น3กลุ่มที่เรามีอยู่ซึ่งโรงแรมณตอนนี้เนี่ยค่ะในกรุงเทพเรามี8โรงก็มีหมดเลย3ดาว4ดาว5ดาวนะคะที่ต่างจังหวัด
อืม อืม
ถ้าสิ้นปีนี้นะคะก็จะเป็นอีกประมาณสัก30กว่าโรงนะคะซึ่งก็จะเป็นทั้งกลุ่มของ Ibis กลุ่มของ Mercure เองแล้วก็กลุ่มของ Hop Inn นะคะที่มีทั่วประเทศ
อืม ครับ
Hop Inn สิ้นปีนี้ก็จะเป็น30สาขานะคะ
อืม
ส่วนที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้เรายังใช้แบรนด์ของเราเองนะคะเราเข้าไปทำที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นระดับ3ดาวนะคะฟิลิปปินส์ใช้แบรนด์
อืม
Hop Inn จะเป็น ลักษณะโรงแรมเนี่ยจะมี Facility มากกว่า Hop Inn ที่เมืองไทยนะคะแต่ว่า
อืมครับ
Target เดียวกันก็คือ Target Domestic Market
ครับ
ค่ะ
คือเมื่อกี้คุณกมลวรรณได้พูดถึงตัวกลยุทธ์5ปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในปีที่2
ค่ะ
ถ้าถึงสิ้นปีที่5ปี 2020เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าถึงตอนนั้นทางกลุ่มเอราวัณจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะตามแผนการลงทุนของ 5 ปีฉบับปัจจุบันนะคะก็จะลงทุนประมาณ
ครับ
10,000 ล้านบาทนะคะ
ครับ
10,000 ล้านบาทเนี่ย 55% จะอยู่ที่เมืองไทย
ครับ
นะคะแล้วก็ เราเซตไว้ประมาณ 30% คือ 3,000 ล้านเนี่ยเราจะลงทุนที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ครับ ครับ
อีกประมาณสัก 15% นะคะ 1,500 ล้านเนี่ยก็เผื่อๆไว้สำหรับการปรับปรุงนะคะโรงแรมนะคะซึ่งถ้าดูภาพรวมของเอราวัณเนี่ยค่ะมันจะมีการกระจายตัวนะคะ
อืม อืมครับ
มากยิ่งขึ้นจริงๆปัจจุบันวันนี้เนี่ยค่ะเราก็มีการกระจายตัวในเรื่องของ
ครับ อืม
location นะคะ
ครับ
ในเรื่องของรายได้เนี่ยก็กระจาย เป็น5ดาวนะคะประมาณสัก 50% นะคะเป็น4ดาวอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
20% นะคะแล้วก็เป็น3ดาวคือกลุ่ม Ibis เนี่ยค่ะอีกสักประมาณเกือบๆ 20% เหมือนกันนะคะที่รวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แต่5ปี สิ้นสุดแผน5ปีฉบับปัจจุบันเนี่ยค่ะจะเห็นมีการกระจายตัวมากขึ้นนะคะในเรื่องของรายได้เนี่ยก็คือกลุ่ม5ดาวก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
40% นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่ารายได้5ดาวลดลงนะคะแต่เราไม่ได้เพิ่ม
ครับ อืมอืม
inventory ใน5ดาวก็จะมีการเติบโตของเขาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยค่ะสัดส่วนที่มีการกระจายตัวเนี่ยมันจะมีสัดส่วนที่ดีมากขึ้นแล้วก็กลุ่ม4ดาวก็ยังเป็น 20% กลุ่ม3ดาวนะคะแล้วก็จะไปกลุ่ม Hop In เนี่ยค่ะจะเป็นกลุ่มที่มี contribution
ขึ้น โตขึ้นอืมครับ
มากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในรูปของกำไรของเอราวัณ
ครับ
ในกลุ่มของโรงแรมที่เป็นกลุ่มโรงแรม ระดับล่างเนี่ยค่ะจริงๆจะมี margin ที่สูงกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดู margin รวมของเอราวัณ EBITDA margin แล้วกันนะคะในกลุ่มของทั้งพอร์ตเนี่ยมันจะมีการเติบโตที่ดีขึ้นโดยลำดับ
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับก็คือกลุ่ม Hop In เนี่ยจะเป็นจุดที่ทางเอราวัณนี่โฟกัสเยอะกว่ากลุ่มอื่นๆในช่วง5ปีข้างหน้าในแง่ของการขยายงาน
ในเรื่องของการขยายงานจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง4ดาวถ้าเอา4ดาว3ดาวรวมกันเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็เอา
อืม อ่า
Hop In อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะจริงๆพอๆกัน
พอๆกันอืมครับ
นะคะเพราะว่าเรามีการลงทุนโรงแรมในกลุ่ม3 ดาวอย่างเช่น
สามดาว
Ibis เพิ่มเติมด้วยแล้วก็มีการเพิ่ม
อ๋อ
Mercure นะคะมีเพิ่ม Novotel ที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะมีทั้งกลุ่มของ Hop In แล้วก็มีแผนที่จะเพิ่มกลุ่มโรงแรมระดับ4ดาวที่ฟิลิปปินส์ด้วยซึ่งก็คงจะเป็นแบรนด์
อืม
ที่เราใช้ international brand
อืม
ค่ะ
ครับ แล้วไม่ทราบว่าอย่าง คือใน5ปีข้างหน้าใน3ปีข้างหน้าเนี่ยจนถึงปี 2020
ค่ะ ค่ะ
คือเรามีโรงแรมทั้งในไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์
ค่ะ
วันนี้มีคนสงสัยว่าเราไม่ได้สนใจที่จะไปประเทศอื่นเลยเหรอครับ
ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะเราดู High Growth Market ก่อนนะคะซึ่งวันนี้ถ้าดูเราไม่มีแผนที่จะไปไกลกว่าอาเซียนนะคะด้วยเหตุผล 2อย่างอันที่1คืออาเซียนก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีนะคะแล้วก็จำนวนประชากรต่างๆนะคะความน่าสนใจของอาเซียนเองอันที่2ก็คือว่าเราต้องการบริหารจัดการนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ อืม
ในกลุ่มที่เราสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการเดินทางนะคะจากเมืองไทยเราไม่อยากให้เกิน3 ชั่วโมงเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อืม ครับ
กลุ่มประเทศเหล่านี้มันจะมีความคล้ายคลึงกันในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง
ยัง อืม
risk ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราสามารถบริหารจัดการได้
ครับ
ก็เลยมองเฉพาะในกลุ่มอาเซียนซึ่งถ้าดูในกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยอย่างที่เรียนว่าประเทศไทยอันดับหนึ่ง
อืม
นะคะในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวนะคะไม่มีใครสู้ได้นั้นเราก็ไปมองว่าเอ๊ะมันมีตลาดอื่นที่อาจจะยัง
ครับ
lag behind หรือมี opportunity นะคะให้เราที่สามารถไปขยายงานได้ก็ต้องบอกว่ารองจากประเทศไทยก็มองว่าฟิลิปปินส์นะคะที่เป็นอันดับรองลงมา
อืม อืม ครับ
ประเทศอื่นที่เรามองว่าน่าสนใจ
อืม
ตามมาก็อาจจะเป็นเวียดนามนะคะเวียดนามตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็มีการเติบโตนะคะมีการไปลงทุนเพิ่มเติมในเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของความต้องการห้องพักเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะคะแต่มองว่าในช่วง3ปีตามแผนปัจจุบันเนี่ยค่ะยังมองว่าประเทศไทยกับฟิลิปปินส์เป็นหลักค่ะ
อืม ก็ยัง อืมครับ ฟิลิปปินส์ก่อนอืมครับ อันนั้นก็คือเป็นแผนระยะยาว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรามองตัวธุรกิจในปีหน้านะครับไม่ทราบทางเอราวัณมองว่า
ค่ะ
สถานการณ์ในปีหน้า
ค่ะ
ยังจะดีต่อเนื่อง
ค่ะ
เหมือนปีนี้ไหมครับ
ถ้ามองพัฒนาการของประเทศไทยนะคะ
อืมครับ
จะต้องบอกว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยค่ะ เหตุการณ์ในโลกเศรษฐกิจ slow down หรือจะมีเรื่องอื่นใดในโลกเนี่ย
อืม ครับ
แทบไม่มีผลกระทบกับการท่องเที่ยวของเราเลยนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาบ้านเราก็ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
มันจะมีสะดุดบ้างเวลาที่มันมีเกิดเหตุการณ์ในประเทศนะคะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าปีนี้เนี่ยไม่น่ามีเหตุการณ์อะไรที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญงั้นมองว่าเป้าที่ทางการท่องเที่ยวมองไว้ว่า
อืมครับ ไม่มีการอะไร อืมครับ
34.4 ล้านคนเนี่ยเป็นเป้าที่สามารถทำได้ก็จะมีการเติบโตจากปีที่แล้วประมาณ
อืม
6% นะคะ
ครับ
งั้นปีหน้าเนี่ยรัฐบาลก็ยังมองว่าจะมีการเติบโตต่อไป
ครับ
จริงๆเขามองว่าเป้าน่าจะไปถึงประมาณสัก 40 ล้านคนนะคะในเวลา
อืม
2-3 ปีข้างหน้าซึ่งทางเราเองก็มองว่าเป็นไปได้แล้วก็มองว่าอย่างตอนนี้เนี่ยมีการปฏิรูปในเรื่องของทางในเรื่องของการปกครองนะคะแล้วก็รัฐบาลเองก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่า
อืม อืมอืม
road map ชัดเจนว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งนะคะมันมองว่า
อืมครับ
ซึ่งถ้าไปมองสถานการณ์ในบ้านเราโดยปกติปีที่มีการเลือกตั้งในเศรษฐกิจก็จะดีด้วยนะคะมันก็จะมีการกระจาย
อืมอืมก็ ครับ
ในเรื่องของรายได้ต่างๆก็มองว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดี
น่าจะดี อืมครับ
ค่ะแล้วปีนี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีกว่าปีที่แล้วมาโดยตลอดนะคะผลประกอบการก็ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ
อืมอืม ครับ ครับ คือ ในแง่ของตัว industry โดยรวมน่าจะดีขึ้นแต่ว่าภายใน
ค่ะ ค่ะ
industry เองการแข่งขันไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
แข่งขันกันรุนแรงหรือว่ายัง
ค่ะ
โอเคเหมือนเดิม
คือธุรกิจโรงแรมเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันมาโดยตลอดนะคะต้องเรียนว่าไม่เคยลดลงเลยนะคะแต่ถามว่าทำไมเอราวัณถึงยังสร้าง
อืมครับ อืม อืม
ผลประกอบการที่ดี
อืมครับ
ได้มาโดยตลอดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมาจากวิธีการเลือกการลงทุนนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกโรงแรมทำได้เหมือนกัน
อืม อืมอืมอืมครับ
แล้วก็ไม่ใช่ทุก segment ทำได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เรามองก็คือว่า เรามองว่า segment ไหนนะคะเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่า high growth market ซึ่งเรามองว่าประเทศไทยแน่นอนนะคะฟิลิปปินส์ชัดเจน
อืม ได้
ก็ต้องไปดู segment อีกนะคะเพราะฉะนั้น segment ที่เรามั่นใจว่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดี แล้วก็จะอ่อนไหวกับสถานการณ์น้อย เพราะว่า demand ที่เติบโตที่บอกว่า 30 กว่าล้านเข้าประเทศแล้วจะเป็น 40 ล้านเนี่ย demand ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น demand สำหรับ lower segment มากกว่า ก็คือประมาณ
อืม
4 ดาว 3 ดาวนะคะส่วน
อืม
2 ดาวของเราเนี่ยเรา target domestic อยู่แล้ว ซึ่งไทยเนี่ยก็จะมีการเติบโตมาโดยลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการลงทุนของเราที่โฟกัสไปในกลุ่ม 3 ดาว 4 ดาวเนี่ยจะเป็นการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนที่ดี
อืมครับ
การแข่งขันเนี่ยเรามี landscape ชัดเจน แล้วก็ของเราเองเนี่ยวันนี้เราเป็นเจ้าของเครือข่ายนะคะกลุ่มโรงแรมอย่างเช่น economy segment หรือ 3 ดาวเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะเรามีแล้ว
อืม
ibis 10 โรง แล้วเดี๋ยวจะเป็น 12 โรง ก็ยังไม่มีใครมีเครือข่ายเหมือนอย่างที่เรามีนะคะ
อืม อืม
อันที่ 2 ก็คือเลือก location ด้วยนะคะ ถามว่าคนก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมยังเพิ่มโรงแรมที่กรุงเทพมันไม่ oversupply เหรอไม่ใช่นะคะกรุงเทพเนี่ยเป็น
อืม อืม
gateway ของประเทศไทยและเป็นของอาเซียนด้วย
อืม ครับ
จำนวนคนที่เดินทางเข้าประเทศเนี่ย 65%ก็คือต้องมากรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุงเทพยังมี
อืม
demand ที่เติบโต แต่เราต้องดูว่า demand เนี่ยเข้าไปกลุ่มไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าการขยายงานไปในกลุ่ม
อืม
3 ดาว 4 ดาวของเรา แล้วยังขยายงานที่กรุงเทพเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างการเติบโตนะคะการแข่งขันเนี่ยมีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะ
อืม อืมครับ
สู้กับการแข่งขัน
อืมครับ
นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าโรงแรมของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเพิ่ม inventory นะคะทุกปีเนี่ยเราจะมีการเพิ่มโรงแรมมาตลอด
อืมครับ
แต่ว่า occupancy ก็ไม่เคยลดลง
อืม สูงครับ
ค่ะ
ซึ่งการที่เราจะเพิ่มโรงแรมใหม่สักแห่งหนึ่งเนี่ยเราต้องดูว่าผลตอบแทนหรือว่า
ค่ะ
IRR อย่างต่ำเนี่ยจะต้องสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ ค่ะเรามี discipline ชัดเจนนะคะ
ครับ
ในการที่เป็นบริษัทลงทุนเนี่ยค่ะอันที่หนึ่งเนี่ย เลือกก่อนว่าจะลงทุนประเภทไหนแล้วก็ต้องมาดูต้นทุนในการลงทุนคือต้องลงทุนให้เหมาะสมเพราะว่า
อืม
ราคาการขายเนี่ยค่ะมันพอมองเห็นนะคะอย่างวันนี้เราอยากจะลงทุนตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าโรงแรมประเภทนี้เขาขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้น
อืม อืมครับ อืม ไปครับ อืมครับ
เรารู้แล้วว่ารายได้ที่จะเข้า
อืม
กำไรที่จะเข้าเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินลงทุนเนี่ยก็ต้องเหมาะสม
อืม อืม
สิ่งที่เรามองเนี่ยค่ะเรามองว่า IRR ที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ลงทุนนะคะ
ครับ
ทุกโปรเจกต์เนี่ยเราจะมองอยู่ที่ประมาณ Project IRR อยู่ที่ประมาณสัก 10%
อืม
นะคะซึ่งก็จะได้ Return on Equity ในระดับที่เหมาะสมกับผู้ลงทุน
อืมครับซึ่งถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราลงทุนIRR return ประมาณ 10%ใช่ไหมครับอันนี้เป็น
ค่ะ
project IRR นะครับคือถ้า gearing 1 ต่อ
ค่ะใช่ ใช่
1ก็ equity IRR ก็อาจจะเป็น
ในธุรกิจโรงแรมจะอยู่ที่ประมาณ2
เยอะ
ต่อ 1
2 ต่อ 1อ๋อก็ยิ่งเยอะกว่านั้นอีก
ค่ะ ใช่
อ๋อครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ซึ่ง ถ้าเกิดเป็นของฟิลิปปินส์ครับถ้าฟิลิปปินส์
ค่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยเราต้อง factor in ความเสี่ยงนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นประเทศที่เราเคยลงทุนมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ อืม
IRR project ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องสูงกว่าเมืองไทยแน่นอนนะคะแล้วก็
อืม
ด้วย factor ต่างๆจริงวันนี้ cost of fund ที่ฟิลิปปินส์ก็สูงกว่าอยู่แล้วนะคะดอกเบี้ยที่เมืองไทยถูกกว่านะคะ
อืมอืม อ๋อครับ
แล้วก็ฐานภาษีต่างๆก็ต่างกันนะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยCIT ที่เมืองไทยก็ 20% ฟิลิปปินส์ก็ 30 นะคะเพราะฉะนั้นด้วย
อืมอืม อืมครับ
factor in ต่างๆ พวกนี้ค่ะ
ก็
Project IRR ที่ฟิลิปปินส์ก็จะสูงกว่านะคะว่าเราจะมองที่ประมาณสัก
ก็ อ๋อ
12%
อืม
ที่ฟิลิปปินส์เราถึงจะลงทุนค่ะ
อ๋อ อืมครับ
ดังนั้นถ้าเราลงทุนแล้วประสบความสำเร็จก็มันก็จะเป็น return ที่ดีกว่าประเทศไทยค่ะ
เป็นที่เพิ่มกับอืมครับแต่ว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยอย่างถ้าสมมติโรงแรมที่เราเปิดใหม่สักแห่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะ break even
โดยปกติอะค่ะโดยทฤษฎีนะคะของการทำธุรกิจโรงแรมเนี่ย
ครับ
EBITDA positive ปีแรกแล้วก็จะไป EBIT นะคะแล้วก็จะไป
อืม อืม
net profit
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทฤษฎีเนี่ยก็คือ 3 ปี
3 ปี
net profit แน่นอนนะคะ
ครับ
แต่สำหรับของเราเองเนี่ยมันแล้วแต่นะคะแล้วแต่เลยว่าถ้า
อืม
location strong นะคะแล้วก็เรา
ที่ดีอืม
อ่านตลาดขาดอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่ demand อาจจะมาดีกว่าที่เราคาดก็ได้นะคะ
ครับ
มันจะเร็วกว่านั้น
อืมอืม
โดยปกติจะไม่เกินนั้น
ไม่อืมครับ
แต่ว่าที่เกิดขึ้นก็คือจะมีเคสที่เร็วกว่านั้นนะคะอันที่สองก็คือว่าของเราเองเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราจะมีเครือข่าย
ครับอืม
อย่างเช่นสมมติว่าเราเปิด
อืม
IBIS วันนี้
ครับ
มันไม่ต้องรอ 3 ปี
อืม
นะคะ ด้วย 2 เหตุผลอันที่ 1 เพราะลูกค้ารู้จักแล้วนะคะ
อ๋อ
อันที่ 2 ก็คือว่าเราแชร์ cost เรามี economy of scale
ใช่ อืมอืมอ๋อ อืมครับ
เราแชร์ cost โรงแรมที่เป็นเครือข่ายเช่น Hop Inn ด้วยเหมือนกัน Hop Inn ถ้าเปิด Hop Inn วันนี้ไม่ต้องรอนานเท่ากับ Hop Inn รุ่นแรก
อืม แรกๆอืมครับ
ค่ะมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นเลยอ๋อ
เพราะว่าลูกค้ารู้จัก
ได้ economy of scale
ค่ะ แล้วได้ economy of scale เราแชร์ back office กันอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมครับแล้วถ้าเกิดอย่างที่แผนของเอราวัณที่จะลงทุนเละ5 ปีเนี่ยประมาณหมื่นล้าน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยcash flow ที่เราได้จากการดำเนินธุรกิจเพียงพอที่จะ
ค่ะ
finance ในตัว capex ก้อนนี้ไหมครับ
ค่ะ แหล่งที่มาของเงินทุนเนี่ยมี 2 อันนะคะอันที่
ครับ
1 ก็คือจาก cash flow จาก operation นะคะ
cash flow ของเรา
อันที่ 2 ก็จะเป็น
ครับ กู้ยืม
debt financing ค่ะ
อืมครับ
ไม่มีแผนที่ต้องเพิ่มทุน
เพิ่มทุนอืม
ไม่มีความจำเป็นค่ะ
ก็คืออันนี้ได้รวมอยู่ใน
ค่ะ
projection ไว้แล้วว่า
ใช่ค่ะ
ภายในหมื่นล้านเนี่ยเรา
ค่ะ
สามารถใช้ cash flow ของเราเองรวมถึงกู้ยืมจากธนาคารเพื่อที่จะมา support ตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะใช่แล้ววันนี้ debt financing ก็ พร้อมหมดแล้วค่ะไม่ได้ต้องหาเพิ่มไม่ได้ต้องหาใหม่ค่ะ
อืม นะครับเพิ่ม อ๋อ
ค่ะใช่
ครับซึ่งผมก็คิดว่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
แผนธุรกิจของเอราวัณนะครับว่า5 ปีข้างหน้าเนี่ยจะโตยังไงโตไปยังไงไม่ต้องเพิ่มทุนรวมไปถึง
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมนี้ในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะยังมีทิศทางที่สดใสอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับน่าจะสดใสกว่าปีนี้ด้วยซ้ำนะครับ
คิดว่า ค่ะใช่ค่ะคิดว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆก็ยังเป็นซูเปอร์สตาร์
อืมอืม
ของประเทศนะคะค่ะ
ครับใช่ครับครับงั้นวันนี้ผมขอขอบคุณคุณกมลวรรณครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ